สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้แอดมินกำลังจัดทำ EP ที่ 36 นะครับ ชื่อเรื่องก็คือวิธีย้ายเหรียญ ZMT จาก ZWallet ไป Trade Wallet นะครับ EP นี้แอดมินทำขึ้นเพื่อตอบคำถามของคุณ CC สิริการนะครับ ที่ถามผมมาเกี่ยวกับเรื่องการย้ายเงินที่อยู่ใน ZWallet เนี่ย ให้ไปอยู่ใน Trade Wallet ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ถ้าหากว่าไม่เข้าใจตรงนี้ก็จะไม่เข้าใจกระบวนการต่างๆ กระดาน zipmex เนี่ยเขาจะมีเงินแยกอยู่ 2 ส่วนนะครับ ก็คือเงินทั้งหมดเนี่ยชื่อว่ากระเป๋าสตางค์เท่ากับ Trade Wallet บวกด้วย ZWallet และใน ZWallet เนี่ยก็จะแบ่งอีกเป็น 2 กระเป๋าย่อยนะ ก็คือเป็น zipup กับ ziplock zipup อ่ะคือฝากเผื่อเรียก จ่ายดอกเบี้ยทุกวัน ziplock คือฝากประจำ 45 วัน จ่ายดอกเบี้ยทุกวันเหมือนกันนะครับ แต่อัตราดอกเบี้ยของ ziplock จะสูงกว่า zipup แล้วดอกเบี้ยที่จ่ายทุกวันไปอยู่ที่ไหนล่ะ ดอกเบี้ยทั้ง zipup และ ziplock จะถูกโอนเข้า zipup เท่านั้นนะ ไม่ได้ถูกโอนไปที่ Trade Wallet นะครับ ทีเนี้ยไอ้ที่มันชวนงงก็คือในกระดาน zipmex เนี่ยคำว่า zipup เนี่ยเขาใช้คำว่าคงเหลือ ส่วน ziplock เนี่ยเขาใช้คำว่า lock ครับผมแอดมินโชว์หน้าจอให้ดูนะ ดอกเบี้ยที่ได้มาเนี่ยจากทั้ง ziplock จากทั้ง zipup เนี่ยก็จะมาอยู่รวมกันใน zipup วันนี้นะครับแอดมินก็ได้ดอกเบี้ยจาก Ethereum เนี่ย 2.91 บาท USDC เนี่ยได้มาไม่ถึง 1 สตางค์นะ ส่วน ZMT แอดมินก็ได้มา 3 บาทนะ รวมทั้งหมดอยู่ที่ 6.67 บาท อันเนี้ยรวมมาไม่ใช่วันเดียวนะครับ น่าจะเป็น 2 วันนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นดอกเบี้ยย้อนไปได้จนถึงวันที่ 18 นะ ด้านล่างของจอขึ้นมา 19 แล้วก็เป็นวันที่ 20 คราวนี้เรามาดูของจริงกันนะครับ แอดมินก็เปิดตัวกระดาน zipmex ขึ้นมาเลย แล้วเราก็ไปคลิกที่กระเป๋าสตางค์อยู่ทางด้านขวาล่างนะครับ หลังจากที่เราเลือกเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์แหละ แล้วมันก็จะมีคำว่า Trade Wallet กับ Z Wallet เราก็คลิกเข้าไปในคำว่า Z Wallet นะครับ พอคลิกเข้าไปเราก็จะเห็นใต้คำว่าโอน เห็นคำว่าคงเหลือไหม คงเหลือตัวนี้แหละครับ คือ zipup เห็นคำว่าล็อกไหมคำว่าล็อกก็คือ ziplock ครับ ในคงเหลือซึ่งเป็นตัว ziplock เนี่ย แอดมินก็จะดูตัว ZMT เป็นหลักนะ เราก็คลิกเข้าไปที่ ZMT ตอนนี้เนี่ย ZMT ทั้งหมดของแอดมินเนี่ยที่อยู่ใน Z Wallet เนี่ย มันแบ่งเป็นคงเหลือ zipup 3,010 บาท 70 สตางค์ และ ziplock เหลือที่ 124 บาท 23 สตางค์ เราสามารถย้ายวงเงินหรือว่าย้ายเหรียญ ZMT ที่อยู่ในคงเหลือเนี่ยทั้งหมดออกมาอยู่ใน Trade Wallet ได้ ทุกคนดูนะครับ ดูใต้คำว่าคงเหลือ มันจะมีเหรียญ ZMT ของแอดมิน มีจำนวนเหรียญอยู่ที่ 0.77442127 ZMT ครับ วิธีการนะ เราออกไปก่อน1 step แล้วก็แอดมินอยู่ที่หน้าจอ ZWallet นะครับแอดมินคลิกที่คำว่าโอนครับ ดูสินทรัพย์มันจะชี้ไปที่ Ethereum แอดมินไม่ได้ต้องการย้าย Ethereum นะ แอดมินต้องการย้าย ZMT ครับ เลือก ZMT มา คราวนี้จำนวนตรงกับที่แอดมินเคยท่องให้ฟัง แอดมินก็คลิกไปที่ 100% ครับ แล้วก็ยืนยันการโอน การถอนสำเร็จเสร็จสิ้น คราวนี้เราไปดูสินทรัพย์ทั้งหมดครับ อันเนี้ยเห็นชัดเจนเลย มันจะไปอยู่ใน Trade Wallet แล้วเห็นไหมครับ ส่วนใน ZWallet เนี่ยคำว่าคงเหลือเนี่ยเหลือ0 บาทละ เห็นไหมซ้ายมือล่าง เหนือขึ้นไปเนี่ยใน Trade Wallet มันก็ใช้คำว่าคงเหลือเหมือนกัน ชวนงงไหม <laughs> จริงๆแล้วแอดมินต้องตำหนิวิธีการเขียนแอปพลิเคชันของทาง Zipmex หน่อยนึงนะ เพราะมันชวนงงจริงๆ เห็นชัดไหมครับ ไม่แน่ใจว่าตรงกับใจหรือเปล่าการตอบคำถามคำว่าคงเหลือที่อยู่ใน Trade Wallet เนี่ยสามารถที่จะขายเอาเงินกลับมาใช้ได้เลยนะครับ ก็จะได้เงินอยู่ที่ประมาณเกือบ 3,000 บาทแหละ แอดมินไม่แน่ใจว่าที่ทำเนี่ยตอบคำถามคุณสิริการได้หรือเปล่านะ ขอบคุณที่ถามมาครับผม สวัสดี